ครับพี่เกมนี้แต้มหนึ่งกับเกษตร
ก็ ผมเองรู้สึกก็เสียดายแหละเพราะว่าวันนี้เล่นในบ้านก็แบบ อยากจะได้3แต้มแรกในฤดูกาล
ครับ
แต่ก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วครับก็ ต้องขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยแล้วก็ ที่ไม่สามารถทำ คว้าชัยได้ในบ้านอะไรเงี้ยก็ คงต้องมองถึงแมตช์หน้าครับว่า เราต้องมีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้วก็สู้ด้วยกัน
ครับแต่หลายจังหวะนะมันก็มีโอกาสได้อะวันนี้จริงๆรูปเกมก็สู้ได้เลยนะพี่ดีเลยดีกว่าด้วย
จริงๆแล้วครึ่งแรกเราก็มีโอกาสเยอะนะครับแต่ครึ่งหลังเองก็แบบโอกาสไม่ค่อยเท่าไม่เท่าครึ่งแรกแหละแต่แบบ
ครับ
คืออีกอย่างก็เรามีโอกาสเราจบไม่ได้หลายจังหวะขาดๆเกินๆก็ ต้องไปฝึกซ้อมหรือไปแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดในครึ่งแรก
ปรับกันอีกนิดนึงเนาะครับพี่พูดถึงสนามนี้หน่อยมาใช้น่าจะยาวเลยนะเป็นเจ้าบ้านแล้ว
ครับ
คือเป็นเจ้าบ้านที่นนท์แล้วอ่ะ
ก็ <chuckles> ครับก็ถามว่า ส่วนตัวเองก็เคยได้มาลองซ้อม มาอุ่นเครื่องบ้างอะแต่แบบถามว่าทุกๆคนก็ยังไม่ชินเท่าไร ก็คงต้อง ขอเวลาปรับตัวอีกสักนัด2นัดอะไรเงี้ย
ครับ
คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับแฟนๆนนทบุรีแถวๆนี้ไม่ค่อยมีทีมเชียร์ด้วยฝากมาเชียร์หน่อยพี่
<chuckles> ครับก็อย่าง แฟนบอล ในละแวกนี้ก็ขอแบบ ถ้าแบบ ว่างๆครับก็
ครับ
มาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้ทีมราชประชาครับ เราเองก็ พยายามจะทำหน้าที่แล้วทำผลงานให้ดีในฤดูกาลนี้ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่ง
ก็โอเคครับ มาเป็นเกมเยือนเนาะครับ มันก็เป็นเกมที่ยากอีกเกมหนึ่งเพราะว่าทีมราชประชาเขาก็มี pattern ที่ดี แล้วก็ตัวผู้เล่นที่ดีด้วยครับ
ครับ
ก็ เสียดายเสียดายอยากมี3แต้มครับ
<chuckles>
แต่ว่าโอเคมีเวลาครับ <chuckles>
มีเวลา นะฮะ
ใช่ครับ
ตัวจริงวันนี้ก็เล่นถือว่าสนุกขึ้นนะจากวันแรกที่ผมไปถ่ายพี่มาที่ปาก
สน ใช่ครับใช่ครับมันก็ถือว่าเรามีเวลาเตรียมทีมด้วยกันน้อยด้วยแหละครับ
สนาม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างมาก็เหมือนว่ามาจับจุดกัน เราก็ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันต่อไปแล้วก็พยายามปรับแล้วก็จะหาประตูแรกให้ทีมให้ได้เร็วที่สุดครับ
ครับ โอเค
เพื่อเรียกความมั่นใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากแฟนๆเกษตรมาเชียร์อีก
ก็ฝากถึงแฟนๆเกษตร
จริงวันนี้มีกองด้วยนะ
ครับโอ้โฮฝากถึงแฟนๆเกษตรศาสตร์ทุกๆท่านด้วยนะครับร่วมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พวกเราสัญญาว่าจะหาประตูแรกและหาชัยชนะให้ทีมแมตช์แรกให้ได้ในเร็วๆวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ